พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับเรื่องหนึ่งที่พวกเรามักมีความเข้าใจผิดก็คือว่าการทำกุรบานนั้นทำแค่ครั้งเดียวในชีวิตก็พออิสลามไม่ได้สอนแบบนั้นแม้ว่าการทำกุรบานนั้นเป็นสุนนะห์ก็ตามมันวายดะสะอาตันใครก็ตามที่พบกับความกว้างขวางสามารถทำกุรบานลัมยูดอฮีและเขาไม่ได้ทำกุรบานลายากรอบันนะมุศอลลานาอย่าเข้าใกล้ที่มุศอลลาที่ละหมาดวันอีดของเราแสดงให้เห็นว่านบีนั้นตำหนิบุคคลที่มีความสามารถทำกุรบานและเขาก็ไม่ทำกุรบานว่าอย่าเข้าใกล้ที่ละหมาดอีดของเราทั้งทั้งที่นบีส่งเสริมให้ไปร่วมกันละหมาดอีดแม้ว่าสตรีจะมีรอบเดือนก็ตามถ้าเรามีความสามารถในการทำกุรบานทำเถอะครับพี่น้องที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าเนื้อกุรบานที่เราทำก็จะถูกแจกจ่ายไปสู่ผู้คนทั้งหลายบางครอบครัวไม่เคยได้ลิ้มรสเนื้อของสัตว์ใหญ่เลยด้วยซ้ำเช่นเนื้อวัวเพราะความยากจนจึงขอเชิญชวนพี่น้องร่วมกันทำกุรบานแจกจ่ายไปยังผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เรียกว่าไม่เคยสัมผัสกับการกินเนื้อกุรบานเลยแม้แต่น้อยอย่าละทิ้งการทำกุรบานโดยเด็ดขาดครับ
Oh, the white moon rose over us from the valley of Wada.